สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัวนี้ครับ M4 A1 นะครับ ตัวของรุ่นที่ 8 นะครับ ที่เราแต่งให้ลูกค้าใหม่ จากเดิมที่ท่อนหน้าเป็น 4 นิ้ว ขอเพิ่มหน่อยเป็น 7 เลย แล้วก็ใส่ปากกระบอกนี่ ครับผมคิด USA ครับผมนี่ตัวนี้มันปากกระบอกตัวนี้มันต้องโม้หน่อยนะครับ เพราะว่าปากกระบอกตัวนี้มันแยกได้ 3 ท่อนครับผม นี่ครับผมเกลียวแยกได้ นี่ครับ แล้วก็ท่อนที่ 2 ก็คือแยกอันนี้ได้ อันนี้เราทดสอบยิงให้ดูนะครับ คือจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับปากกระบอกเก็บเสียงเพราะบางทียิงเข้าไปแล้ว ไอเศษลูกมันเข้าไปอยู่ในนี้นะนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับแกะให้ดูเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ วิธีล้างก็ง่ายมากครับ ตักใส่น้ำเลยเพราะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรายิงไปแล้วก็ปรับ hop ไป ซึ่งผมจะมีตัวไขปรับไว้ให้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ คือปรับเฉพาะลิ้นบนนะครับ นี่ลิ้นบนอยู่นี่ด้านบน เราก็จะตั้งไว้อย่างนี้ได้แหละ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใช้กับลูก AKA นะครับ แล้วตัวนี้มันมีระบบเรียกกระสุนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าวิธีการเรียกกระสุนเนี่ยอย่าดึงตรงๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ตัวมันติดตรงข้อพานท้ายตรงนี้ครับพานท้ายตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ คือมันแค่ออกมาแค่นี้เองเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราดึงมาตรงๆจะติดนะครับ เราต้องดันขึ้นมาข้างบนนิดนึงคือเหมือนงัดเข้ามาข้างบนนิดนึงไม่ต้องแรงครับงัดเข้ามาข้างบนนิดนึง เห็นไหมครับเนี่ยคือมีระบบเรียกกระสุนด้วยนะครับ ตัวนี้ทำชุดระบบเรียกกระสุนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ hop up แล้วก็ตัว scope ของมันต้องอยากโม้นิดนึง คือมันซูมได้นะ scope มันซูมได้ แต่เลนส์แม่งโคตรขยายเลยครับผม scope ของมันไม่ได้โม้นะดูดิเห็นไหม อู้เห็นเป็นชัดนะครับผมเนี่ยชัดครับผมในกล้องนี้ชัดมากเลยครับผม คืออันนี้เดิมๆเนี่ย เห็นไหมเลนส์มันขยาย แล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้ แล้วที่สำคัญก็คือมีเลเซอร์ด้วยครับผมเลเซอร์ตัวนี้เลเซอร์แม่งโคตรเก๋ปรับได้ครับผมเลเซอร์เนี่ยหมุนขึ้นลงนะแล้วก็ดันหน้าดันหลังก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาปรับได้อันทำให้ดูนี่ติดนะ เนี่ยติดปั๊บแล้วสมมุติว่าหมุนขึ้นหมุนลงใช่ไหมหมุนขึ้นหมุนลงนี่หมุนขึ้นหมุนลง นี่ แล้วก็ซ้ายขวาเห็นไหมทดสอบ FPS ก่อนว่าตัวนี้แต่งมานะครับผมก็จะประมาณสัก25ประมาณ25นี่ครับผม2499 <laughs> สวยจริงๆเลขนี้ นะครับผมก็จะเห็นว่าเป็น256ครับผมนี่ เรามีเครื่องวัดจริงๆนะฮะไม่ได้โกหกนะครับคือแบบเราวัดกันแบบชัดๆค่าเฉลี่ยอยู่ที่249.4ครับผมก็เกือบ2แม็กเนี่ยแม็กกับมินเห็นไหมครับมันจะใกล้ๆกันมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นท่อรูแล้วก็ใช้ลูก AKA อีกแล้วครับผม AKA ต่อไปผมจะขอเรียกชื่อไอ้ลูก AKA เป็น AK อวยแล้วกันเพราะอวยกันเยอะชิบหายเลย <laughs> มันต้องอวยนี่นะเราดู คือถ้าปืนเจลหรือปืนอะไรก็แล้วแต่ถ้ายิงวิถีเสยขึ้นหน่อยมันจะค่อนข้างจะไกลกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไม่เสยนะเราจะแค่เอียงๆขึ้นมานิดนึงเพราะเนื่องจากว่าทียิงต่ำมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถึงนะครับผมถึงเลยถึงต้นไม้นู่นเลย แล้วก็ตัวเนี้ยสำหรับคนที่ทำปืนนะครับผมแนะนำว่าพยายามอย่ายิง semi ถ้าปืนมันยิง semi ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยพอยิงบางทีลูกมันไปค้างในท่อเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ย อันนี้ยิงออก นี่ยิงออก ต้องยิงช้าๆครับผม เนี่ย บางทีมันออกไป2ลูกเห็นไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตอนที่เรากดปุ๊บเนี่ยแม็กไฟฟ้าปั่นทำงานเข้า2ชุดเลยลูกบางทีเข้า2ชุดก็มีนะครับดังนั้นแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็จะยิงแบบอย่างนี้ นะเนี่ยลูกมันกระเด็นออกมาจากปากกระบอกนี่คือ ลูกมันคือแม็กมันปั่นเร็วกว่าที่ยิงออกไปนะครับผม เนี่ยปกติก็จะยิงอย่างนี้ นี่ครับผมนู่นถึงต้นไม้ครับผม สบายๆครับผมมันจะยังอยู่ใน scope อยู่นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ คือเรามันก็คือเนี่ยคือข้อดีของการใส่ hop-up ซึ่งมันจะสามารถคุมลูกให้มันพออยู่ในวิถีที่เราเล็งได้แบบเราเล็งไปฮะ ก็ใกล้เคียงไม่ได้ตรงหรอกแต่ใกล้เคียง <laughs> ตีว่าใกล้เคียงแล้วกันเนี่ย สบายยิ่งลูก AKA นี่โอ้โหปั่นนี่เข้าเกือบทุกนัดนะครับผม อันนี้แบต 7.4 นะครับผม 7.4 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 7.4 คือมันเร็วเพราะว่าเนื่องจาก1ท่อหน้าสั้นหน่อยหนึ่ง2ก็คืออัตราทดเกียร์มันเร็วกว่า ปกติอัตราทดเกียร์นะมันไม่ใช่เป็น18ไงมันเป็น16มันก็เลยเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผม ถ้าเป็น18:1มันจะช้ากว่านี้ครับผมในแบต 7.4 นะถ้าเป็นแบต 11.1 จะเร็วกว่านี้นะครับมันมีเทคนิคการทำปืนให้มันยิงเร็วยิงช้าเนี่ยมันมีเยอะครับเช่นอัตราทดเกียร์การปาดแต่งกระบอกสูบอะไรพวกนี้มันมีเยอะครับผมดังนั้นแล้วเราจะจัดส่งให้ซึ่งยังหากล่องไม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามหากล่องมาใส่มันนะแล้วก็ห่อพันอะไรไปนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะแต่งปืนอะไรเจ๋งๆโหดๆอีกบ้างนะครับสวัสดีครับ